ด้านของน้องๆก็ถูกยกระดับนะคะให้เรียนแบบมืออาชีพไปแล้วขณะที่เรื่องของคุณครูก็ต้องให้ความช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันโดยที่ประชุมนะคะได้เห็นชอบให้ขอความร่วมมือสถาบันการเงินนะคะแจ้งข้อมูลครูที่เสี่ยงล้มละลายเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือและจัดตั้งสหกรณ์กลาง5แห่งค่ะให้เป็นต้นแบบเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินของครูพร้อมทั้งให้กยศนะคะออกมาตรการลดหย่อนหนี้โดยให้ส่วนลดเงินต้นและดอกเบี้ย
ค่ะ
นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้เป็นประธานการประชุมแก้ปัญหาหนี้สินครูโดยเน้นช่วยเหลือครูที่ถูกฟ้องและเสี่ยงล้มละลายพร้อมขอความร่วมมือสถาบันการเงินแจ้งข้อมูลครูที่ได้รับผลกระทบเพื่อหาทางช่วยเหลือที่ประชุมเห็นชอบให้ตั้งสหกรณ์กลาง 5 ภูมิภาคและเพิ่มสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงศึกษาธิการเพื่อดูแลปัญหาหนี้สินของครูให้ทั่วถึงเน้นช่วยครูที่ถูกหักเงินเดือนจนเหลือน้อยกว่า 30% ของรายได้นอกจากนี้ค่ะกระทรวงศึกษาธิการยังเสนอแก้ไขกฎหมายสหกรณ์และระเบียบการหักเงินเดือนเพื่อให้ครูนะคะมีเงินเพียงพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันโดยกำหนดว่าหักเงินชำระหนี้แล้วจะต้องเหลือเงินไม่น้อยกว่า 30% ของเงินเดือน จากข้อมูลล่าสุดค่ะมีครูสมัครเข้าระบบแก้หนี้กว่า 7,762 รายเป็นกลุ่มวิกฤตที่มีเงินเดือนไม่ถึง 30% กว่า 6,250 รายซึ่งแก้ปัญหาได้สำเร็จแล้วนะคะ 1,640 รายรวมมูลหนี้ที่แก้ไขได้กว่า 4,920 ล้านบาทนายสุรศักดิ์ยังย้ำด้วยค่ะว่ากระทรวงศึกษาธิการมุ่งช่วยเหลือครูให้มีทางออกจากปัญหาหนี้สินไม่ให้ถึงขั้นล้มละลายและสร้างระบบแก้หนี้ที่ยั่งยืนเพื่อให้ครูนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น